สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษก ใครหารถกระบะสี่ประตูเกียร์กระปุกอยู่นะครับผมวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูแล้วนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus Double Cab คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด สีขาวเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแท้ๆ ส่วนราคานะครับผม สี่ ประตูสบายกระเป๋ามากๆนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมรอบๆว่าเจ้าคันนี้สภาพเป็นอย่างไรและมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
เรามาเริ่มดูที่หน้าตัวรถนะ อันนี้พูดจากใจตรงๆนะครับผมว่าผมชอบกระจังหน้าของโฉมนี้ ผมรู้สึกว่าโฉมนี้มันมีความแบบดุดันช่องว่างมันกำลังพอดีความใหญ่แบบ layer ของเขาอ่ะมันสวยกว่าตัวใหม่มากนะสำหรับผมนะ แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ถ้าใครชอบตัวใหม่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมกระจังหน้าเป็นดำเป็น no black นะครับผมโลโก้โตโยต้ามีมาให้ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะแล้วก็ด้านล่างนะครับผมเห็นไหมตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแต่เห็นนะครับว่าเขาทำไว้รองรับเพื่อที่จะให้เราไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมพวกนี้ถ้าลูกค้าอยากได้บอกเรานะเรามีบริการติดตั้งให้นะครับไอ้พวกไฟพวกนี้ติดตั้งได้และราคาไม่เท่าไหร่เลยบอกตรงๆนะครับผมถัดมามาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผม นี่ โอ้ ทำใจนะโตโยต้าไม่มีโช้คนะแล้วรู้เลยมันแข็งแรงไงโคตรหนักเลยนะครับผมฝาเนี่ย โอเคเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันเลยดีกว่า เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมมาดูสภาพห้องเครื่องนะครับผม นี่เห็นปะ ไม่มีรอยรั่วซึมของน้ำมันใดๆนะ อันนี้รถเข้าใหม่ก็สวยอย่างนี้เลยนะครับผมมาดูน็อตฝากระโปรงคันนี้นะครับผมเคยถูกแกะคันไขนะครับผมคันไหนไขผมต้องบอกนะแต่มาดูความเดิมดีกว่านี่สังเกตตั้งแต่รูฝั่งนี้ไปนะกลมไหมเห็นไหมครับด้านหน้าเม็ดอาร์คนะครับต้องลึกต้องลึกเท่านั้นถึงจะเป็นรถเดิมนะครับผมดูได้เลยเนี่ยลึกชัดทุกจุดนะ ไล่ไปรูกลมๆนะครับผมไล่ไปทุกจุดเลยนะโอเคเท่ากับรถคันนี้เคยถูกแกะฝากระโปรงออกไปทำสีแค่นั้นนะครับผมนี่คือเหตุผลที่แกะฝากระโปรงออกไปนะไฟหน้าไม่เคยถูกแกะนะรูกลมรูเหลี่ยมน็อตบริเวณข้อต่อโครงสร้างไม่เคยถูกแกะนะปั๊ม L คมๆแล้วก็ซื้อโตโยต้าอย่าลืมดูนี่ครับ เลเวลมอกนะครับผมแล้วก็แผ่นเพจเนี่ยถ้าฝั่งเนี้ยเคยถูกชนหรือแกะนะแผ่นเพจอ่ะมันต้องไม่คมไม่ตรงขนาดนี้แล้วก็นี่นะครับตัวน็อตที่ยึดตรงเนี้ย มันจะต้องไม่แบบเดิมขนาดนี้นะครับผมอ่าคันนี้เป็น อ่ารถปีสิบแปดแท้ๆนะครับผมอืมไม่ใช่ลากจดนะรูบริเวณด้านหน้า คันหน้ากลมทุกจุด mark R ครบๆข้อต่อโครงสร้างน็อตไม่แกะรูเหลี่ยมคันนี้ด้านหน้าใสเดิมเราโชว์ให้ดูกันอย่างนี้เลยถัดมาดูกันที่ล้อตัว สองจุดสี่ J Plus นะครับผมล้อที่มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะครับผมสียางจะเป็น สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ หนึ่งหก สี่ ก็คือล้อขอบสิบหกนะ ข้อสีเดียวของล้อกระทะผมบอกทุกคลิปเลยนะ ไม่สวย แต่ไอ้ฝาครอบตรงนี้อยากใส่ลายอะไรไปซื้อใส่ได้ไม่กี่บาทเลยนะครับผมยางคันนี้ยังลึกๆคมๆอยู่เลย อ่ายางเป็นยางปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนใช้ต่อยาวๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมกระจกมองข้างจะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมบานก็ใหญ่พอสมควรนะมองด้านหลังชัดเจนนะครับผมคันนี้เป็น double cab double cab ก็คือสี่ประตูนั่นเองนะนี่นะครับ โอเคถัดมาดูโครงสร้างด้านใน นี่นะครับแผงข้างประตูมีรอยขนแมวเพียงเล็กน้อยนะแต่พวกนี้ไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะเรามาดูองค์ประกอบรวมๆนะถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามดีเป็นพลาสติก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 ตรงนี้เป็นผ้านะครับผมพลาสติกกระจกออโต้หนึ่งฝั่งก็คือฝั่งคนขับและกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับผมเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าบางคนบอกเห็นตัว J ตัว J ฟังก์ชันไม่เยอะหรอกตัว low หรอตัว J นี่เป็น low หรอไม่ใช่นะอันนี้ J plus นะครับฟังก์ชันเขายังเต็มนะวิทยุก็ดีมากนะถัดมามาดูกันที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับผมรวมถึงนะครับผมนี่นะครับไม่มีการลอกใดๆนะ ดูเลยไม่มีตำหนินะ แล้วก็มันเป็น soft ด้วยนะนุ่มๆเลยนะครับผมเนี่ยพวงมาลัยเดิมๆเขานะสภาพยังดีอยู่เลยนะครับผมไมล์แสนห้าต่อมาดูที่เบาะ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับมี layer ตกแต่งสวยงามดีและไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะเบาะสภาพก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเนาะไมล์แสนห้านะก็ต้องเรียนตามตรงนะจะบอกว่าใหม่ใหม่เลยมันก็โกหกกันเบาๆนะมีร่องรอยการใช้งานอ่ะพูดตรงๆนะแต่ยังสวยอยู่อ่ะถัดมามาดูนี่ โครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะครับคันนี้โครงสร้างสวยๆเดิมๆแน่นอนนะครับผมโอเคถัดมาดูกันต่อที่ประตูหลังนะครับผมมา มาเปิดให้ดูเลยนะ อันนี้มีร่องรอยเหมือนกันนะครับ เหมือนจะเป็นฝุ่นเนาะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆแล้วก็ปุ่มนี้คือปุ่มล็อกเด็กนะ Children Lock นะครับผมถ้าเรากดลงไปนะประตูจะเปิดจากทางด้านในไม่ได้นะครับ โอเค ถัดมามาดูกันต่อที่สภาพเบาะด้านหลัง สวยงามสมบูรณ์ดีนะครับผม แล้วก็นี่เห็นไหมเห็นโลโก้นี่ไหม กระบะนะสี่ประตูก็มีที่ล็อกคาร์ซีทให้ด้วยนะครับ ถัดมาต่อที่โครงสร้างนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆ คมๆ กลมๆ ชัดๆ ไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนี่โครงสร้างเดิมๆนะ มาถัดมาทางด้านหลังนะครับผมก็ผมบอกไปแล้วนะโตโยต้าทุกคันนะ ไฟท้ายใหญ่มากๆนะครับนี่นะครับ ใหญ่มากอันนี้เรื่องจริงนะด้านล่างยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับผมอ่ามาดูกันเปิด liner เลย liner นะครับผมมีฝุ่นบ้างเนาะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่าไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะครับผม liner ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับผมอ่ะถัดมาดูที่โครงสร้าง เม็ดอาร์คมๆนี่ Mark สี่ แอล ชัดๆไล่ไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ Mark สี่ อาร์ ชัดๆคมๆนะ คันนี้ด้านหลังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนไฟอาท้ายหนักมากเลยนะครับ ถัดมามาดูกันต่อแผงข้างประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง ก็สวยงามดีนะครับมีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเนาะโอเคนะแต่สภาพสมบูรณ์มากๆเข้าไปดูที่เบาะ เบาะสวยงามนะครับผมนี่นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ต่อที่โครงสร้างนะครับ เห็นไหม เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆโครงสร้างเดิมๆนะครับคันนี้ วันนี้เราจะรีวิวกันแบบมีความสุขหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะถัดมานะครับโอเคแผงข้างฝั่งนี้มีรอยขนแมวนี่ผมชี้ให้ดูเลยนะครับแต่ก็ยังถือว่าสภาพสวยงามดีนะแต่มีร่องรอยก็ต้องบอกว่ามีนะ โอเคถัดมาดูที่คอนโซลคอนโซลไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับผมสวยงามสมบูรณ์ของจริง นะครับรูปลื่นๆสภาพเป็นไงยอดเยี่ยมนะครับผม แล้วก็เบาะด้านหน้านะครับนี่เห็นปะ แทบไม่มีตำหนิของการขึ้นรถลงรถนะเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมโอเคถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับ โอเค เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผมโอเคนะ ก็คันนี้สรุปให้เลยแล้วกันสภาพก็มีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับผมแต่ว่า ไม่ได้มีตำหนิอะไรน่าเกลียดนะก็ทั่วไปนะรอยขนแมวรอยขีดข่วนตามบริเวณแผงข้างอะไรเงี้ยนะครับแต่โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับผมว่า สองจุดสี่ J Plus เนี่ย บางคนบอกตัว J คือไม่มีฟังก์ชันนะเดี๋ยวพามาดูว่า J Plus เนี่ยมีฟังก์ชันครบครันนะครับผมตามผมมาเลยครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าภายใน Revo เนี่ยมันก็เอาจริงก็มีความคล้ายคลึงกับ Fortuner นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ Headroom มาอย่างเงี้ยการขับขี่มันเหลืออยู่แล้วนะครับผมสภาพภายในผมให้ดูไปแล้วคอนโซลอะไรอย่างนี้นะครับผมสภาพสวยงามสมบูรณ์มีรอยขีดข่วนเฉพาะแผงข้างประตูบ้างเนาะอ่ามาดูด้านหน้ามีเก๊ะ ทั้งเก๊ะบนแล้วก็เก๊ะล่างนะครับผม ก็ไว้เก็บเอกสารนะ book service เล่มประกันอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย สองจุดสี่ J Plus ฟังก์ชันที่หายไปนะครับผมก็คือ cool box ด้านบนน้ำนะถ้าเอาไปแช่ก็จะไม่กลายเป็นน้ำเย็นเหมือนแบบพวก Fortuner หรือพวกตัว E นะครับผมเพราะตรงนี้ไม่ได้เป็น cool box นะก็เป็นช่องเก็บของธรรมดานะแต่บางคนก็บอกว่าดีแล้วได้เอาของอะไรไปเก็บเพิ่มเติมตอนแรกมันเป็น cool box เก็บเอกสารจะชื้นจะเปียกอะไรหรือเปล่านะบางคนก็บอกว่าชอบที่ไม่เป็น cool box มากกว่าก็มีนะครับผมอ่าถัดมานะพวงมาลัยของเขาเดี๋ยวผมลองจับให้ดูนะครับผม เฮ้ยจับถนัดมือนะ เวลาที่แบบมันเป็นแง่งๆเงี้ยเราเอานิ้วไปจับเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับผมมันจะรองรับมือเราได้เป็นอย่างดีนะพวงมาลัยเขาก็พูดง่ายๆก็ทรงเดียวกับพวก Fortuner นะครับผมทรงเดียวกันเลยครับถนัดแน่นอนนะแล้วตรงกลางนะ Entertainment แม้จะเป็นตัว J เห็นไหม J Plus Entertainment ให้ครบดูนี่ รับสายวางสายได้เห็นกันชัดๆเลยมันหมายความว่าไงรู้ไหมครับมันหมายความว่าคันนี้นะครับวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมและฟังก์ชันเต็มนะ ซี ดี ก็ยังใส่ได้ ตรงนี้นะครับ ออกและ ยู เอส บี ก็ยังมีมาครบนะเนี่ย ใช้ดีนะ โอ้ย เห็นไหม การตอบสนองนะครับผมไม่แหลกเห็นไหม ตามมือ วิทยุอย่างเงี้ยมันดีมากๆนะต่อบลูทูธได้และมันไม่ช้าบางคนไปติดจอ Android ผมพูดตรงๆนะถ้าติดติดแบบ ต่ำกว่าหมื่นบาทอะอ่ะพูดตรงๆแหลกมั่งช้ามั่งกดไม่ทันใจจอของ Toyota เนี่ยผมชมเขาเสมอนะครับผมว่าให้มาได้คุ้มค่าและดีมากๆนะตามมือเลย ด้านล่างนะครับแอร์ครบครันนะผมเปิดแอร์แบบแรงให้ดู พอนะครับวันนี้อากาศเย็นนะครับต้องขอโทษนะครับผมฟังก์ชันครบแอร์เย็นปรับทิศทางได้ปรับน้ำยาแอร์ได้นี่นะครับอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับผมปิดนะครับไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาได้มีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับผมด้านล่างช่องชาร์จไฟ power outlet สองช่องนะ ไอ้พวกปุ่มตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบไม่มีอะไรเนี่ยอันเนี้ยไปทำเพิ่มได้ทำเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ได้ทำเป็นที่เปิดปิดอะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่จะจินตนาการเลยนะ ที่วางของมีมาให้เกียร์เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะห้าเกียร์นะครับผมก็ใช้งานง่ายเนาะด้ามจับถนัดมือดีและแม้จะเป็นรถกระบะมีโหมดมาให้ Eco Mode Power Mode แล้วก็ Normal Mode ก็คือถ้ากด Eco แล้วกดออกเนี่ยมันก็เป็น normal นะหรือกด power แล้วกดออกก็ได้นะมันก็จะเป็น normal mode นะครับผม Eco Mode ก็ต้องบอกงี้ขับในเมืองไม่ต้องแรงหรอกนะครับผมก็ช่วยให้ประหยัดน้ำมันดีเซลน้ำมันถูกอยู่แล้วนะยิ่งมีไอ้พวกนี้มาช่วยก็ยิ่งทำให้เราประหยัดกว่าเดิม พนักเท้าแขนตรงกลางไม่มีตำหนิใดๆนะครับผมช่องวางของอ่ะรู้กันไม่ได้ใหญ่กว้างอะไรมากแต่เก็บได้เยอะไหมก็เก็บได้เยอะรู้กันอยู่แล้วนะช่องตาม standard ของเขานะครับผมอ่ะเรามาดูเพดาน เพดาน ดูนะ ไม่มีอักขระแล้วก็เพดานเนี่ยไม่ได้เป็นขุยนะก็คือยังไม่ผ่านการทำความสะอาดผมพาไปดูรอบๆรถมาแล้วน่าจะรู้กันเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าผมยังไม่ได้เก็บงานรถคันนี้ใดๆนี่คือสภาพเดิมๆของรถคันนี้ที่เข้ามาตั้งแต่แรกนะครับผมเนี่ยก็ต้องบอกนะก็แทบจะแบบสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ารับกลับบ้านได้เลยนะแต่เอาจริงก็เดี๋ยวเราต้องทำการทำความสะอาดห้องเครื่องทำความสะอาดล้อลงน้ำยาอะไรให้มันเงาๆหน่อยเนาะลูกค้าจะได้แบบได้รถสวยๆนะกลับบ้านไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปนั่งแถวสองดูไปดูว่าแถวสองของเจ้า Revo เนี่ยนั่งโดยสารได้จริงหรือเปล่านะครับจะซื้อกระบะสี่ประตูเนาะเอาไปใช้ในครอบครัวแน่นอนตามผมมาดูครับ เบาะแถวหลังของ Revo นั่งโดยสารได้จริงนะครับผม headroom เหลือประมาณ เอาผมนั่งแบบนี้นะ สองนิ้วถึงสามนิ้วนะก็ถือว่าเหลือนะครับ legroom เหลือๆเลยนะแล้วก็ถ้านั่งอย่างนี้ได้ก็แปลว่ามันนั่งเล่นได้แล้วนะครับผมแล้วก็เบาะแถวหลังเนี่ยผมชอบตรงนี้ Revo เขาให้มานะ พนักเท้าแขนอ่าอันนี้สำคัญนะเวลานั่งโดยสารเนี่ยสี่ประตูนั่งโดยสารเนี่ย มีพนักเท้าแขนก็ทำให้เราแบบ ไม่เมื่อยอ่ะอ่าอันนี้เรียนตรงๆนะครับผมแล้วก็ผมบอกไปแล้วเบาะด้านหลังของเขากระบะสี่ประตูคันนี้นะครับผมให้ ไอโซฟิก ทั้งสองฝั่งมานะแต่การนั่งเบาะแถวสองผมเรียนตามตรงอย่างนี้นะถ้าเป็นไซส์ผม สองคนพอนะครับผมแต่ถ้าตัวเล็กกว่าผมอะไรเงี้ยอัดสามอัดสี่ได้เลยนะแต่ไซส์ผมเท่านี้พอแล้วก็หลังเบาะนี่ไม่ทอดทิ้งกัน ที่แขวนถุงแกงนะครับผมรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลมีทั้งสองฝั่งให้มานะ โอเคนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะลงไปบอกโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผมตามผมมาเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรถกระบะสี่ประตูที่ราคาสบายกระเป๋าขนาดนี้นะโตโยต้ารู้กันอยู่แล้วนะครับผมซ่อมง่ายอะไหล่มีเยอะเสียที่ไหนทั่วประเทศไทยเนี่ยมีคนซ่อมให้คุณได้แน่นอนนะแต่เราก็ไม่ค่อยเห็นโตโยต้าเสียกันนะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับผมวิสารออโต้คาร์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับผมติดต่อเราเข้ามาเดี๋ยวเราส่งคลิปให้ดูหรือเรานะครับผมจะถ่ายรูปองค์ประกอบต่างๆให้ดูอยากดูอะไรติดต่อเข้ามานะแล้วสามารถทำการนะโอนจองซื้อขายนะครับผมแล้วเรานำรถไปส่งหน้าบ้านท่านได้เลยทั่วประเทศไทยนะครับผมแล้วใครที่จัดไฟแนนซ์เรามีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนนะครับผมขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหนึ่งปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาแล้วซื้อรถกับเรานะไม่ต้องกลัวนะครับเพราะวิสารออโต้คาร์มีบริการหลังการขายให้สูงสุดถึงสองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจากกันคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนะครับผมที่คอยให้กำลังใจกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครกด Subscribe แล้วอย่ากดซ้ำนะเดี๋ยวมันเลิกติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม